มาเลยจ้ามาเลยจ้า
Weihnachtsfest einfach
ช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะช้อปปิ้ง
60 Jahren.
มาซื้อมันฝรั่งเพื่อนๆมาซื้อมันฝรั่งก็เลยแวะห้างหน่อยนึงได้ของมาเยอะอีกแล้วแหละวันเนี้ย
Bis heute gibt es die aus Kunststoff und aus Papier.
เพื่อนยายไปทำงานที่มันฝรั่งไปคัดมันฝรั่งนะ เมื่อกี้ เพื่อนที่ทำงานที่เขาเปิดร้านนวดนะช่วงนี้เขาให้ปิดร้านนวดก็เลยไป ทำงานที่มันฝรั่งไปคัดมันฝรั่ง
Vor 10 Jahren wurde hier neu gebaut, auch die Produktionsstätte.
วันนี้อากาศดี <laughs> แฟนยายยังบอกว่าน่าเสียดายวันนี้อากาศดีมากเลย ไม่ได้เข้าสวน มัวแต่มาซื้อของ เนี่ยไม่รู้ว่าจะแดดออกนานแค่ไหนนะ
Wir einfach mehr Platz brauchten. Dabei ging es mal ganz klein los.
ตอนนี้แป๊บเดียวเองก็จะเที่ยงแล้ว 11 โมงกว่าแล้ว ไปถึงบ้านทำอะไรกว่าจะเสร็จก็เที่ยงกินข้าวได้เวลากินข้าวแล้ว
Gedanke war dabei, die Kinder sollen einfach die Geometrie mal ein bisschen anders erleben und besser verstehen. Zu friemeln kann man ja durchaus
ถ้าแดดออกมันก็อีกอย่างหนึ่งนะแต่ข้างนอกนะตอนเช้าที่ยายออกมานะ2 องศาหนาวมากเลยเมื่อเช้า อยู่ในบ้านมันอุ่นใช่ไหมพอออกนอกบ้านเปิดประตูมาโอ้โห เห็นแดดออกอย่างนี้นึกว่ามันจะอุ่นนะมันไม่อุ่นมันหนาว
Ungefähr so 100 bis 130 Stück entstehen pro
อากาศอย่างนี้เพิ่งดูแบบว่าเนาะเพื่อนๆดูดิเขียวขจีเลย เนาะอากาศแบบนี้ สวย มาดูกันเพื่อนๆวันนี้ <coughs> ไปช้อปปิ้งได้อะไรมามั่ง ตั้งใจจะไปซื้อมันฝรั่งแฟนยายซื้อมันฝรั่งมา ไม่รู้ว่า10 กิโลหรือ20 กิโลไม่รู้นะมันเป็นถุงเขามันมี 10แล้วก็20 กิโลหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละไม่ได้ดูอยู่นอกบ้านนะเนาะอยู่ข้างนอกมันฝรั่ง ได้กระดาษทิชชู่มาอีกแล้วนะคะ <laughs> กลัวโควิดมารอบสองมาถึงก็รีบๆทำกับข้าวให้พี่หมื่นกินไปแล้วไปนอนแล้วทีนี้เราก็จะมารีวิวของเราแล้วก็ เดี๋ยวจะกินข้าวเนาะอย่างนี้แหละชีวิตประจำวันยายต๊ะนะ อบฟักทองกับสเต็กให้พี่หมื่นกิน อร่อยด้วยนะ เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกเยอะๆ เมื่อวาน ทอดแบบเฟรนช์ฟราย วันนี้อบ พอฟักทองโลหนึ่ง กินสองรอบแล้ว น้ำมัน น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน เกลือวันนั้นซื้อมาแล้วแฟนยายลืมซื้อมาอีกเกลือใส่เครื่องซักเครื่องล้างจานใส่เกลือนะ ไปเจอตับไก่มาเพื่อนได้ตับไก่มา2 แพ็ค3 แพ็ค หากินยากนะตับไก่นะ ไม่ค่อยมี ขนมปัง ขนมปัง ไปเห็นอันนี้มาเนี่ย1 ยูโร3อันก็เลยซื้อ ก็เท่ากับ 3อันประมาณ35 บาท <laughs> ไปได้อันนี้มาอีกแล้วนี่ขวด35 บาท <laughs> ขวดมันสวยดีนะเพื่อนๆเนี่ย น้ำดื่ม ขนม <laughs> แฟนยายก็ประชดยายไม่ทำขนมคุกกี้เขาก็เลยไปซื้อมา ยังไม่ว่างได้ทำเลยขนมคริสต์มาสยังไม่ว่างได้ทำเลยเนี่ยแฟนยายซื้อมา2 อัน แล้วก็ หวีผม อันนี้ก็ขนมปังคริสต์มาสเหมือนกันอันนี้เอาไว้ได้เป็นปีเป็นเดือนเป็นหลายเดือนอยู่เนี่ยขนมปังคริสต์มาสแบบเนี้ย เอาไว้ได้หลายเดือน <coughs> ได้มะนาวได้เนย เนาะ ชีส แล้วก็ ปลากระป๋อง แล้วก็ นม 5 กล่องเนาะ นี่แหละ ขนาดไปแค่ นิดๆหน่อยๆนะเนี่ยเพื่อนๆแบบ ไม่ได้แบบตั้งใจนะเนี่ย ขนาดไม่ตั้งใจ พอเห็นแล้วก็ติดมือมา ยาสีฟัน เนาะ ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย ยาย นึกอยากกินวันนั้นไป ที่ไกลหน่อยนะไปเห็นอาร์ติโชกว่าจะซื้อลืมวันนี้ไปห้างเล็กๆมันไม่มี อยากกินอาร์ติโชก เอามายำ เหมือนยำไว้นั่นนะนึกเลยอยากใส่พริกเผาใส่กุ้งอะนะยำอาร์ติโชกอยากกิน นึกไม่รู้นึกยังไงอยู่ๆก็นึกอยากกินหรือเอามาตำมันคล้ายๆหัวปลีน่ะ แม้ว่าจะซื้อคิดในใจว่าจะซื้อสัก 4-5 หัวมาแล้วจะมาตำมั่งทำยำมั่งอะไรเงี้ย ผลสุดท้ายมันไม่มีวันนั้นไปที่ห้างไกลๆมันมีน่าเสียดายไม่ได้ซื้อมาเนาะ ดูดิเพื่อนๆผลสุดท้าย ได้มาเพียบอีกแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวจะเก็บเอาลงห้องใต้ดินน้ำนมอะไรเงี้ย ขนมปังก็เอาไปแช่เอาไปลงห้องใต้ดินกว่าจะได้กินข้าวยายก็ใส่อีกแล้วดูดิ เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล้องหมุน เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้วไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ เอาของลงใต้ดินเก็บเรียบร้อยแล้วก็มาทำกับข้าววันนี้ก็จะผัดกะเพราตับนะคะ ผัดกะเพราไม่ใส่กะเพราไม่มีกะเพรานะคะเนี่ยก็มีแค่นี้แหละนี่ เนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วผัดกะเพรา มาเพื่อนๆ <laughs> มากินข้าวแล้วมาต่อคลิปให้ดูหน่อย <laughs> ผัดกะเพรากะ ตับไก่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ คลิปก็ไม่ได้โหลดให้ FC ดูยายไปซื้อมาประมาณ คลิปที่ซื้อของนะประมาณสัก 4-5 วันแล้วแหละเนาะเลยไม่ได้โหลดคลิปให้แต่วันนี้ยายจะมาต่อให้ฟังหน่อยก็น่าจะเป็น ซื้อของ ครั้งสุดท้ายของปีนี้แน่ๆเลยเพราะว่ายายคิดว่ายายจะไม่ออกไปข้างนอกอีกแล้วทุกอย่างเลื่อนหมดเลยเลื่อนนัดหมดเลยตอนนี้โควิดระบาดมากเลยเพื่อนๆแบบว่าพุ่งกระฉูดเลยเขตที่ยายอยู่เนาะ วันก่อนนัดน้องชายแฟนว่าคือจะ เขาเรียกว่าอะไรเขาก็ไม่ให้เกิน6 คนหรือเท่าไหร่นะญาติรวมญาติฉลองคริสต์มาสนะเนาะแต่ยายก็ไม่ไปแล้วเลื่อนนัดแล้วเนาะ เพราะว่าน่ากลัวมากเดี๋ยวนี้ ขนาดห้างวันก่อนเมื่อ 4-5 วันที่แล้วยายไปก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนยายที่อยู่ในเมืองส่งรูปมาให้ดูนะ ห้างเล็กๆเหมือนเซเว่นเนี่ยก็ให้เข้าได้แค่10 รถเข็นต่อครั้งเนาะ เหมือนกับว่าไปซื้อของต้องใช้รถเข็นนะถ้าไม่ใช้รถเข็นเขาไม่ให้เข้าเพราะว่ามันจะได้ อยู่ห่างกันนะเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ห้างใหญ่ๆก็ต้องมีบัตรคิวเข้าไปเนาะ ยายก็คิดว่า จะ ขอไม่ไปแล้วปลอดภัยไว้ก่อนนะเนาะปีนี้เนาะ มีอะไรในสวนถ้าไม่จำเป็นยายก็จะไม่ไปแล้วทุกอย่างเลื่อนนัดหมดแล้วเนาะ เห็นเพื่อนยายบอกว่า หมอ เนี่ยอยู่ในอำเภอยายนะอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่เพื่อนเขาเป็นหมอประจำบ้านเหมือนยายก็ไปหาหมอประจำบ้านก่อนที่จะไป โรงพยาบาลอะไรเงี้ย แต่หมอประจำบ้านยายไม่เป็นไรนะแต่หมอประจำบ้านเขาได้ยินข่าวว่าติดโควิดเนาะ นั่นแหละ เลยมาเล่าให้ฟัง <laughs> ดีนะ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะดีนะเพื่อนๆที่ยายได้ไปซื้ออะไรวันนั้นไปซื้อมันฝรั่งมามันฝรั่งก็กินแทนข้าวไปมีอะไรในสวนก็กินไปก่อนเนาะเพื่อนๆแต่ว่า พวกข้าวสารพวกอะไรเงี้ยดูก่อนเนาะถ้าเกิดมัน อันนั้นจริงๆ <laughs> ต้องอะไรนะ รู้จักสั่งของตามเฟซแล้วแหละเนาะแต่ก็ยังว่าอะไรฟังของมันคนอื่นเขารู้จักโอนทางโทรศัพท์ยายก็โอนไม่เป็นต้องเข้าไปในเมืองไปโอนตังให้เขาอีกก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ ไม่รู้จะทำยังไงดีดูก่อนเนาะ แต่ว่าพอก็กิน <laughs> กินแค่ประทังชีวิตไปก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยไม่น่าเชื่อยายไม่น่าเชื่อว่า จะถึงขั้นนี้เนาะแต่ก่อนเห็นแต่ที่อื่นที่อื่นๆเขาแบบ เขา อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรที่อื่นๆแบบว่าเขาแบบเขากลัวเอ้ยเขาอะไรน่ะแต่บ้านเขตยายที่ยายเล่าให้ฟังเสมอว่ามันไม่มีอะไรเนาะเขตที่ยายอยู่ได้ยินไม่เห็นได้ยินข่าวว่าคนติดคนอะไรเงี้ยพวกฝรั่งเขาก็ไม่กลัวไม่กลัวกันนะเนาะแต่นานแล้วเนี่ยยายไม่เคยได้คุยกับข้างบ้านแฟนยายยังอยากถามเลยว่าอยากถามข้างบ้าน ตอนนี้เป็นยังไงกลัวหรือเปล่าอะไรแฟนยายก็อยากถาม เออ เนาะเพื่อนๆนี่แหละมาเล่าให้ฟังเฉยๆมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะความปลอดภัยมันใกล้เข้ามาทุกทีเนาะแฟนยายก็อายุมากแล้ว ถ้าเราอยู่แต่บ้านก็โอเคอยู่นะถ้าเราไปข้างนอกก็เสี่ยงเนาะไม่รู้เหมือนว่าเราใส่หน้ากากก็จริงล้างมือก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าเวลาเราไปจับของหยิบของเนี่ยพอเรามาถึงบ้านเนี่ยของอ่ะเราก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วแต่ของมันยังอยู่ถ้าคนที่เขาจับถ้าคนที่เขาติดมันยังอยู่ในของอ่ะในกล่องในอะไรเนี่ย มันพูดถึงนะมันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าอ่ะ เราล้างมือแล้วตอนเราไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาบ้านนะของมันอยู่ในตู้เย็นหรือว่าอะไรที่ว่าน้ำดื่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาเป็นเขาไปหยิบแล้วอ่ะ ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มันจะเป็นยังไงเนาะ ค่อยมาดูกันจ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆอันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆ ซื้อของ ครั้งสุดท้ายไม่นึกไม่ฝันไม่นึกไม่ฝันว่าจะ ไปซื้อเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้นะจริงๆคิดว่าจะไปอีกเพราะว่าจะไปหาซื้อของขวัญคริสต์มาสให้หลานเนาะ แต่ว่าไม่ได้ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย มาเล่าสู่กันฟัง